สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับ ก็มาอยู่ในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 อีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ใน เซิร์ฟรีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้จะมารีวิวอะไรนะครับ ก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกด like ติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะฮะ โอเค วันนี้ผมจะพาทุกคนครับมาดูAncient Relic นะครับ อันใหม่นะครับ ที่เข้ามาใน patch ใหม่นะครับ ที่จะอัปเดตในวันที่ 28 มีนาคมนี้นะฮะตอนนี้ผมก็อยู่ที่เมืองพอนเทล่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาหา NPC นะครับ ที่เป็นเหมือนNPC ผู้หญิงครับที่มีปีกนะ ที่NPC เป็น NPC Ancient Relic ครับ อยู่ทางด้านซ้ายล่าง ตำแหน่งอยู่ที่เดิมนะครับผม ก็ไปดูได้นะครับ ภาพสวยนะครับ โอเค นี่ไง Ancient Relic นะครับ คนนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมี Ancient Relic เพิ่มเข้ามาครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ ก็คุยไปนะครับ ภาพสวยมากๆเลยนะสำหรับแพทใหม่นี้นะ ขอบอกก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าเขาเปลี่ยน Engine Texture ครับ ใหม่หมดเลยนะครับผม ภาพดู smooth สวยขึ้นเยอะเลย ลบคมขึ้นเยอะนะฮะ เราก็กดคุยนะครับ น่าจะปลดเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยครับผม Ancient Relic Unlock นะฮะ ก็คุยได้เลยนะครับผม ให้ทุกคนเลือกอันที่2นะครับ Combine Ancient Relic นะครับ Relic ใหม่นะครับ มันอยู่ข้างล่างนะ เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นของเก่านะฮะ เมื่อเรากดปุ๊บ มันจะมีไอเทมให้เราไปหามานะ มาเป็นวัตถุดิบนะครับผม เนี่ยข้างล่างทั้งหมดเลยที่มันไม่มีรูปภาพครับ นะฮะ เพราะว่าแพทมันยังไม่สมบูรณ์นะ แต่ว่าจำชื่อไว้แล้วกันนะฮะ อันแรกเลยนะครับเนี่ยวารินเจสอะไรทั้งอย่างนะ ถ้าเรากดเลือกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของรูปภาพทางด้านขวาขึ้นมานะครับ ส่วนทางด้านบนเนี่ยก็คือเป็นไอเทมAncient Relic อันเดิมนะครับผม ที่ทุกคนเคยทำกันนะ เดี๋ยวเรามากดดูกันดีกว่านะครับว่า นี่ครับ วัตถุดิบก็รูปภาพก็ยังขึ้นไม่สมบูรณ์นะ แต่จำชื่อไว้ก่อนละกันมันประมาณนี้นะ เรามาดูคุณสมบัติครับ มันก็มีส่วน MATK นะครับ 100ถึง200 นะ ATK 10ถึง200 นะครับ แล้วก็ all attribute นะครับ1ถึง10 นะ แล้วก็ auto attack แล้วก็ Q skill damage นะครับ บวก1ถึง10% นะครับ แล้วก็ all นะครับ attribute damage reduction นะครับ1ถึง10%นะ แล้วก็ราคาครับ ที่ไว้ใช้ convert ก็คือ 10,000 เซนนีนะฮะ เราก็ไปหาวัตถุดิบมานะฮะ ตามที่เป็นวงกลมๆนี่ครับ รอบๆเนี้ยนะ นี่ครับ อ่ะ โอเค ชิ้นถัดไปนะครับ Loss of Fiend นะครับ ก็จะได้ MATK นะครับ 10 ถึง 200 แล้วก็ ATK 10 ถึง 200 นะครับ แล้วก็ All Attribute 1 ถึง 10 แล้วก็อัตรา pen กับ M pen นะ 1 10% แล้วก็Def กับ M Def นะครับ ที่1 10%นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็นBerkey Mate นะครับ ได้ MTK นะครับ 10 ถึง 200 ATK 10 ถึง 200 นะครับAttribute 1 ถึง 10 Max SP 1 ถึง 10%แล้วก็All Attribute Attack นะครับ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์1ถึง 10%ด้วยกันนะฮะ นี่ครับข้างล่างว่าจะเขียนว่า all job ก็คือใช้ทุกอาชีพด้วยนะ ก็เหมือนกันครับ ค่า convert 10,000 เซนนี้นะ ไอเทมก็ทางด้านขวานะ มันต้องกดเข้าไปดูนะฮะ ถัดไปเป็นChaotic Blade นะครับ ผมก็ได้ MTK ครับ 10ถึง200 นะ ATK 10ถึง200 แล้วก็ All Attribute 1ถึง10 Damage Reduction นะครับ1ถึง10%แล้วก็ All Attribute Attack เปอร์เซ็นต์1ถึง10%เหมือนกันนะฮะ รูปภาพจริงๆนี่มันไม่ขึ้นมานะ เพราะว่า patch มันยังไม่สมบูรณ์นะ เดี๋ยวไว้ผมจะแปะเป็นพวก picture รูปภาพไว้แล้วกันนะ ต่อไปเป็น Spiritual Blade นะครับ ก็ได้ MTK 10ถึง200 นะฮะ ATK 10ถึง200 ด้วยกัน แล้วก็ All Attribute 1ถึง10 นะฮะ และได้ Auto Attack นะครับ แล้วก็ Skill Damage Reduction 1ถึง10%แล้วก็ได้ Damage Against All Rank นะครับ1ถึง10%เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ 5 ชิ้นนะฮะ ที่เป็น Ancient Relic ใหม่นะครับ ก็เดี๋ยววันที่patch เนี่ยมันอัปเดตเดี๋ยวจะเข้ามาดูให้อีกทีหนึ่งนะฮะว่ารูปร่างหน้าตาของไอเทมแล้วก็แปลภาษาไทยเนี่ยมันให้ความหมายยังไงที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะฮะแล้วก็ไอเทมทางด้านขวาที่ไว้ใช้ในการ craft เนี่ยมันเป็นไอเทมอะไรบ้างนะฮะเพราะตอนนี้มันขึ้นรูปที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะแต่จะมาบอกกันก่อนแล้วกันว่าอย่างน้อยนะครับอัปเดตมาแล้วเนี่ยมันก็จะมี Ancient Relic ชุดใหม่มาด้วยนะนอกจากกราฟิกยกเครื่องแล้วนะครับตัวละครต่างๆโมเดลตัวละครเมืองต่างๆนะครับไอเทมพิเศษที่ทำรีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้ว แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับก็จะมี Ancient Relic ใหม่เหมือนกันนะก็เดี๋ยวมาลองดูกันได้นะฮะมันก็จะมีในส่วนของ buff แถวสุดท้ายเห็นปะครับแต่ละไอเทมมันจะไม่เหมือนกันนะเราก็มาดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละอาชีพนะครับใช้แบบไหนนะเนี่ยมีเอฟเฟกต์พวกเบิร์ ATK 25%อะไรพวกนี้เนาะก็มาเช็คดูแล้วกันนะฮะว่าอันไหนเหมาะกับของเราเนาะคุณสมบัติโดยรวมมันก็จะคล้ายกันนะครับ มันต่างที่เอฟเฟกต์ข้างล่างนะ สังเกตดูให้ดีสีเทาเนาะโอเคสำหรับ Ancient Relic ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้ออื่นนะครับ ก็จะคล้ายๆกันครับ ก็ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูให้ดูแล้วกันนะ เนี่ยเหมือนกันนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีประมาณ 5 ชิ้นนะ ถ้าพูดถึง นะครับ อันนี้ก็มาย่อยได้นะ อ่ะโอเค คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วสำหรับ Ancient Relic นะฮะ ก็เดี๋ยว เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูอีกนะ เพราะว่าผมจะทำสับย่อยหลายๆอันนะ เพราะว่าไม่ได้ทำยาวเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะ เพราะว่ามันเสียเวลาในการทำด้วยนะ โอเค ทำแยกๆดีกว่านะ เป็นเรื่องๆไปนะ ดูง่ายกว่านะครับ อ่ะประมาณนี้ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปAncient Relic ใหม่นะครับสำหรับ patch ที่จะเข้ามาในวันที่ 28 มีนาคมนะครับ ย้ำว่าเป็น 28 มีนาคมนะฮะ ไม่ใช่ patch อัปเดตที่อัพกันไปก่อนหน้านี้นะฮะ โอเคผมก็ก่อนจากกันนี้ก็ฝากกด like กด share นะครับ กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผมซีอูเกนสวัสดีครับ